สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับ เป็นประจำทาง ชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ พูดคุยกันมารีวิวกันเกี่ยวกับ ตัวเลขนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าใครติดตามครูเอกมาก็ช่วงแรกนะครับ ที่ครูเอกทำก็คือจะเป็นเรื่องของเลขคู่นะครับ เลขคู่แล้วก็ตามด้วยเลข 3 ตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น EP ที่เกี่ยวกับเลข 4 ตัวนะ คือ ถ้าใครเพิ่งติดตามนะครับ จะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเร็วมากๆ จริงๆแล้ว ผมทำ รีวิวเนี่ยมานานแล้วล่ะ มาได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับน่าจะ 5 ปี 5-6 ปีแล้วนะครับ ก็คือแรกๆทำเล่นนะครับ หลังๆก็พอมันเล่นแล้วมันไม่ได้ไง มันมีการจริงจังขึ้นมา สังเกตดูว่าคลิปแรกๆก็จะมีการถ่ายแบบ <laughs> เล่นๆนะครับ <laughs> มันไม่ได้จริงจังอะไรมาก แล้วก็กล้องก็จะเป็นกล้องแบบ ไม่ได้มีอะไรจริงจังนะครับ ก็ต้องขออภัยถ้าใครก็ติดตามแล้วบางคนก็โอ้โวยวายว่าเอ้ยทำไมไม่เหมือนปัจจุบันอะไรเงี้ย ก็คือไม่เป็นพัฒนาการครับมันเมื่อก่อนมีอีกช่องหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับผม ก็ต้องกราบขออภัยท่านที่ติชมกันเข้ามานะครับ ก็พยายามปรับปรุง ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็น EP ที่เป็นเลข 4 ตัวนี้ก็คือ ใหม่หมดแล้วนะครับ เป็นการถ่ายทำแบบใหม่ เรียกว่าการถ่ายทำเนาะ <laughs> โอเค วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับกลุ่มเลขที่น่าสนใจที่ขอมาทางชั้นเรียนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้หลุดจากชั้นเรียนเลยนะครับ <laughs> ขอกันไปเยอะมากนะครับ YouTube รอก่อนนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ ไม่น่าอาทิตย์หน้าน่าจะมีแล้วล่ะนะครับ โอเค วันนี้เป็นกลุ่มเลขที่น่าสนใจนะ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่อยู่นอกกระแส ซึ่งหลายคนที่ติดตามครูเอกก็น่าจะมาเพราะว่าครูเอกอ่านเลขนอกกระแสให้ จริงๆสำหรับผมถ้าใครยิ่งเร็วผมจะเข้าใจดีอ๋อมาจากไหนอะไรยังไง ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่อยู่ใน channel YouTube ถ้าใครยังไม่ตัดสินใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับครูเอกก็เปิดคอร์สอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็ติดตามทาง YouTube ได้นะครับผม คุณต๋องสวัสดีครับ โอ้นานๆเจอคุณต๋องทีเนาะ อ่ะวันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าของกลุ่มท่านใดนะครับ ก็เตรียมเข้ามาชมกันได้เลยนะครับผม อ่ะโอเค วันนี้กลุ่มเลขที่จะพูดคุยกันนะครับ เป็นกลุ่มเลข 64 4364 นะ หลายท่านที่ผมบอกว่าเอ้ยมันมีเลขนอกกระแสคือ 43 นั่นเอง 43 ก็เลขที่ถูกตราตีตาไว้ว่าเป็นเลข ปากร้ายนะครับ ปากร้ายปากแรง พูดจาตรงไปตรงมา อันนี้เป็น trademark ของเขานะ แต่จริงๆแล้วถ้าใครเรียนครูเอกรู้เลยว่า 43 มันก็ไม่ได้แบบ แย่ขนาดนั้นนะครับ สบายดีครับคุณตองถามว่าครูเอกสบายดีไหม <laughs> สบายดีครับ อ่ะโอเค นะครับสำหรับมุมมองของผมเนี่ย ก็กลับไปดูที่เลขคู่ได้ก็ถามว่ามันมีส่วนหนึ่งแหละในคำทำนายที่เกี่ยวกับการที่พูดจาตรงไปตรงมา ผมเรียกว่าพูดจาตรงไปตรงมาดีกว่า ถ้าเราอยากจะเข้าใจแบบไม่หมาได้ไหม ปากไม่หมาปากไม่แรงได้ไหมอะไรเงี้ยได้นะครับไม่เป็นไรคือผมอาจจะยกตัวอย่างเวลาที่เราไปเจอคนที่เขาพูดถึงเรื่อง คลิปเนี้ยมันอยู่ที่คนจริงๆนะผมบอกเลยว่าเลขมันบอกแค่ทางแต่ทุกอย่างมันอยู่ที่คน สมมุติว่าผมไปอ่านเจอเมื่อวานเรื่องเกี่ยวกับการใช้คำพูดนี่แหละเขาบอกว่า คำว่าพูดตรง ของผมเนี่ย นะครับ พูดตรงของคุณสมมตินะเขาก็จะเขียนพูดว่าพูดตรงของคุณ เป็นการพูดจริงจังพูดอย่างเอาใจใส่และพูดหนักแน่นส่วนพูดตรงของผมเป็นการพูดแบบ ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นึกออกใช่ไหมเขาก็จะไปมาคุณกับผมอ่ะพูดตรงไม่เหมือนกัน ซึ่งถามว่าลักษณะสองอย่างเนี้ยที่เขาพูดยกตัวอย่างมาเหมือนกันไหมผมว่าเป็นคนเดียวไม่ใช่คนเดียวกันมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่เจตนาของเราอ่ะเราจะมองไปทางไหนถ้าเราเป็นคนดีใช่ไหมเราเป็นคนดีๆเนี่ยเราถึงเราจะเป็นคนพูดตรงก็ตามเราจะไม่ทำร้ายใครด้วยการที่แบบว่าสมมุติว่าเขาถามมาว่าเหมือนเขาถามมาว่าใช่หรือไม่ใช่แล้วคือเราตอบใช่ แล้วถามว่าเพราะอะไรแล้วก็พูดตรงๆว่าเหตุผลเพราะอะไร แต่ถ้าเป็นคนที่พูดแบบคนไม่ดีอ่ะ มันก็มีอารมณ์เข้าไปด้วยเนี่ยเวลาที่ใครพูดถามว่าใช่หรือไม่ใช่ ก็จะถามกลับไป <laughs> ก็จะตอบโต้ด้วยกรรมกวนๆอ่ะ ถามทำไม ทำไมต้องถามตอบอย่างอื่นได้ไหม นึกออกใช่ไหมครับ ใช่แล้วถามว่าเพราะอะไรเราก็จะบอกไปเหตุผลที่แบบว่า ก็จะอย่างเงี้ยจะทำไมอะไรเงี้ยคือจะแบบว่าเหมือนคนถามอ่ะ เอาอารมณ์มาใส่หรือว่าคนถามแบบว่า คือเขาก็อาจจะถามดีๆแต่แค่อยากจะพูดให้มันเป็นแบบนี้แล้วบอกว่าตัวเองอะพูดตรงนั่นคือเราเป็นคนที่พูดอะมันคือตัวเขาอะไม่ได้มีความแบบ หวังดีอะในการตอบอะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นความดีงามเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่คนไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นแบบพูดตรงเป็นคนปากร้ายตลอดเพราะบางคนมีเลขคู่นี้ก็ไม่ได้ปากร้ายแล้วก็นั่งงงว่า ทำไมต้องบอกว่าเราปากไม่ดีอะไร นึกออกใช่ไหมครับ สมมุตินะอันนี้ผมสมมุติให้ฟังนะครับ ก็ถ้าเรียนกับครูเอกจะรู้ดีว่ามันไม่ใช่การพูดตรงเท่านั้นแต่ผมตั้งชื่อวันนี้แทบจะไม่เกี่ยวกับคำพูดเลยนะครับผมตั้งชื่อคู่กลุ่มนี้ว่า 4364 ท่วงท่าอันสัมพันธ์ ผม วิเคราะห์จากเลขกลุ่มนี้ถ้าอยู่ท้ายนะเราไม่ใช่ไปมองเลขแล้วบอกเป็นการพูดเพราะว่าถ้าอยู่ตำแหน่งเนี้ยในที่เราเรียนกันนะมันจะเป็นลักษณะของการคิดและการลงมือทำคิดแล้วก็เอาไปทำได้อย่างแบบ เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นการกระทำที่คิดคือไม่ได้เป็นคนซีเรียสอะแล้วก็ คิดได้อะไรก็ทำอย่างเงี้ยมันจะมีจุดเด่น ท่วงท่าต่างๆมันก็จะแบบว่า เหมือนกับแบบเขาทำอะไรเพื่อตอบโจทย์ตัวเองได้เก่ง ไม่ได้แบบต้อง ไปตามใครต้องไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มี เลขกลุ่มนี้มันจะมีความที่แบบว่า เรียกว่าพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งเหมือนกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนจะไปถึงรีวิวก็มาดูที่เลขกลุ่มนี้นะครับเป็นเลขที่ประกอบไปด้วยเลข3คู่ด้วยกันนะครับมี 4334 3663 แล้วก็ 4664 นะครับสามารถกลับไปดูที่เลขคู่ได้ความหมายภาพรวมเนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นเลขกลุ่ม3ตัวก็จะเป็น 436 634 แล้วก็364 6 364 463 นะครับ อ่ะมาอีกแล้วกลุ่มเลขที่ผมเคยพูดในเลข3ตัวว่า มันไม่เหมือนกันนะคือถ้าตรงไหนเป็นตรงกลางแล้วความสัมพันธ์เนี่ยกลุ่มเนี้ย ผมมองว่าเป็นโจทย์ที่ดีเลยถ้าคุณมองเห็นว่าเลข3ตัวมันเป็นยังไงเนาะ มันเป็นแบบนี้แหละ มันไม่เหมือนกันไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะครับ อ่ะโอเค รีวิว4ตัวเราจะไม่เอาสลับไปสลับมานะครับจะเป็นเรียงตำแหน่งเลยมาดูกัน ถ้าตามชื่อเนี่ยผมจะให้ท้ายเป็นหลักก่อนเพราะฉะนั้น4ตัว4 3 6 4เนี่ยผมขอรีวิวตรงท้ายก่อนนะครับถ้าใครมีท้ายเลขนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วครับ จะมองแบบนี้โอ้วันนี้โชคดีมีเลข4ท้ายไม่ค่อยได้พูดถึงเลข4ท้ายนะครับ เลข4ท้ายเนี่ยจะเป็นคน <coughs> ตัวตนจะเป็นคนที่ ชอบเปลี่ยนแปลง แต่อาจจะไม่ใช่สิ่งใหม่ก็ได้นะคือไม่ชอบอยู่กับตัวเองคือไม่ชอบอยู่กับที่ชอบเปลี่ยนแปลงชอบคิดอะไรอยู่เรื่อยๆชอบสมมุติว่าถ้าอยากจะเห็นอะไรอยากจะทำอะไรขึ้นมาก็จะไปแสวงหาสิ่งนั้นอยู่เรื่อยๆเป็นคนอยู่นิ่งไม่ค่อยได้ไปได้เรื่อยๆครับแต่ไม่ได้เป็นคนลุกลิกลุกลิกนะ อันนั้นจะไม่ถ้ามันจะไม่แบบ คือเขาจะไปเรื่อยๆแต่ไม่เหมือนเลข3เลข3จะแบบต้องทำนี่มันจะมีความฮึกเหิมในใจอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่คือ สงสัยเป็นคนขี้สงสัยเป็นคนขี้อยู่เฉยๆไม่ค่อยได้ ตัวตนเขาจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย นะครับคือข้อดีคือเป็นคนที่เหมือนกับจะมีความเรียกว่าอะไรกระตือรือร้นอยู่ในตัวอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ได้กระตือรือร้นมากแบบเลข3นะคือ ก็ไม่ได้คืออยู่ไม่ค่อยนิ่งไงอยู่ไม่ค่อยสุขแต่ก็ไม่ได้อยู่แบบไม่ได้ไม่สุขแบบรุนแรงไง ก็แบบว่าซุกซนอ่ะ ซุกซน ประมาณนี้แต่ไม่ได้ซนแบบ บ้าทะลุอะไรไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้หน้ามึนนะครับ <laughs> เรียกว่าซนก็พอเรียกว่าซนก็พอแล้วเวลาคิดอะไรเนี่ยเขาจะเป็นคนที่คิดได้เร็ว คิดได้เรื่อยๆนะครับคิดได้เร็วถ้าเทียบความเร็วนะก็ลองเลข0เลข9เลยนะลองเลยเป็นคนที่ชอบมีจินตนาการดีแบบอยากเอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงได้นะถ้าทำนี้จะได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งข้อดีคือเป็นคนที่มีจินตนาการแล้วก็มีคนที่มีไหวพริบปฏิภาณค่อนข้างดีนะครับเป็นคนชอบศึกษาชอบอะไรที่มันแบบ เอ๊ะแบบนี้มันได้ไหมอะไรเงี้ยเป็นคนช่างสังเกตเหมือนกันนะครับผมซึ่งมันก็เป็นเลขที่เกี่ยวกับพวกนักวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับเลขของเลข4นะสีท้าย ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6เลข6เนี่ยเป็นคนที่แนวคิดเนี่ยค่อนข้างจะชอบอะไรที่มันดู เรียกว่าอะไรอะ ภาพสวยในหัวภาพสวยเป็นคนที่ไอเดียดีคิดอะไรออกมาแล้วก็จะแบบ มันน่าสนใจเพราะนั้นคนเลขเนี้ยมักจะทำงานได้ดีเกี่ยวกับ เมื่อกี้ผมบอกนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นพวกศิลปะก็ได้ศิลปะการแสดงการดนตรีหรือพวกที่เกี่ยวกับนักกวีนักแต่งกวีหรือคนที่ต้องการอะไรที่มันออกมาแล้วมันดูแบบจรรโลงใจอ่ะ คนท้าย64จึงเป็นคนที่ค่อนข้างดูสบายสบายสบายใจเวลาคุยด้วยเวลาได้สัมผัสหรือว่าเวลาได้แบบ ได้นั่งฟังไอเดียรู้สึกว่าคนคนนี้โอเคนะสบายใจ เขาเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสกับอะไร นะครับไม่ค่อยซีเรียสกับอะไรเป็นคน ค่อนจะถามว่าสนุกขนาด เฮฮาปาร์ตี้เลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นเอาแค่ระดับร่าเริงก็พอนะครับ <laughs> แต่ไม่ขนาดถึงแบบเฮฮาปาร์ตี้ไปอะไรขนาดนั้นอ่ะคือเป็นคนที่สนุก แบบสนุกพอด้ามพอดีนะครับไม่ได้มากแล้วก็เป็นคนที่จินตนาการในการตัดใจอะไรค่อนข้างดีแต่คราวนี้ ในอีกมุมหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ใช่มุมนี้นะถ้าเป็นคนที่เวลาที่เขาต้องตัดสินใจอะไรเนี่ย เนื่องจากมันมี6ด้วยเขาก็มักจะตัดสินใจอะไรเข้าข้างตัวเองหน่อยๆ <laughs> ถ้ารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ทำอ่ะมันไม่โอเค เขาก็รู้สึกแบบ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า <laughs> มันเยอะไปแล้วไม่ไหวถ้ามันอะไรที่มันหนักหัวมากๆเขาก็ปล่อย แล้วก็อาจจะไม่สนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง จุดด้อยตรงเนี้ยมันก็เป็นหลายๆคนอาจจะคนที่ผมเคยปรึกษานะครับให้ได้ปรึกษามาเขาก็รู้สึกว่า มันดูแบบ มันดูไม่หนักแน่นนะมันดูบางทีก็หนักไม่เอาเบาไม่สู้หรือยังไง ก็มีอาการแบบนี้เหมือนกัน แต่ให้ลองมองคิดอีกมุมนึงนะครับว่า มันก็เขาไม่สบายใจ <laughs> ถ้าเรื่องไหนเขาคิดแล้วเขาไม่สบายใจอ่ะเขาก็ไม่อยากคิดไงมันก็อาจจะดูคุณอาจจะดูไม่หนักแน่นแต่ว่า มันจะมีจุดด้อยซ้อนจุดด้อยอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเขาอ่ะใส่ใจอะไรอยู่ แล้วมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ เขาจะกังวลกับเรื่องนั้นเป็นพิเศษ คืออาจจะไม่ได้ซีเรียสอะแต่ดูกังวลดูแบบ แล้วบางทีก็โดนแบบ สมมุติว่าเรื่องนั้นอะมันจะมีคนมาคุยแล้วแบบว่าทำแบบนี้แล้วแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะเขาจะไปตามได้ง่าย มันก็มีความอ่อนไหวอยู่ในนั้นในสิ่งที่ตัวเองสนใจอยู่ อันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้ต้องระวังคือมันมีทั้งเด่นและด้อยในกลุ่มตัวเองเนี่ย แต่ว่าถ้ามองในเรื่องดีๆก็คือเขาเป็นคนมีจินตนามีความสนุกแล้วก็มีความที่แบบอยากทำอะไรก็ให้มันเป็นอย่างที่เขาต้องการ แล้วคราวนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือตำแหน่งต่อมาเป็นเลข4พอมันเป็นเลข4ปุ๊บเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าถึงคนได้ดี เป็นเลข3เป็นคนที่เข้าถึงคนได้ดีคือนอกจากจะคิดแบบสนุกสนานร่าเริงแล้วมีไอเดียแล้วอยากจะคิดอยากจะทำอะไรที่อยากจะทำเขาก็อยากจะเอาไปทำกับคน เอาไปทำหรือแสดงออกมาซึ่งการกระทำให้เห็นเลยว่าโอเคเราทำงี้นะ คนคนนี้เวลาอยู่กับใครจึงสนุกสนาน จึงเป็นคนที่พร้อมปฏิบัติพร้อมทำพร้อมลงมือแล้วเด่นกว่านั้นก็คือเขามีตำแหน่งถัดมาเป็นเลข4ก็คือเขาชอบทำชอบที่จะสิ่งที่เขาทำชอบที่จะทำร่วมกับผู้อื่น นะครับเขาเป็นคนที่เวลาเขาเหมือนมดงานที่ใครว่าอะไรก็ทำตามแต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่ เร่งตัวเอง คือเป็นคนตามที่ดีเป็นผู้ตามที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ ทำอยู่กับใครก็คือเหมือนกับแบบเวลาที่เรามีเพื่อนอยู่คนนึงอ่ะแล้วเขาอยู่ในคนลักษณะเบอร์เนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราสบายใจที่อยู่กับเขาเพราะเขาอยู่แล้วเขาเฮ้ยมาดิมาดิมาทำกันมาทำอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าพวกออกไปเป็นผู้นำนะ คือคนเนี้ยต้องหยิบ เพราะว่าเขาเหมือนเป็นคนที่ตัวประสานกับทุกคน นึกออกนะครับตัวประสานกับทุกคนให้ทุกคนเฮ้ยทำงานนี่ทำด้วยกันทำด้วยกันสนุกนะสนุกกับงาน ให้รู้สึกสบายใจทำแล้วกับใครก็ตามก็รู้สึกสบายใจกับคนคนนี้ ผมมองว่า เลขกลุ่มนี้เหมือนเลขที่ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบ อยากจะอยู่ใกล้ๆคนคนนี้ อยู่พอสมควรนะครับ อันเนี้ยสังเกตดูว่าที่ผมสรุปอย่างเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับ ปากไม่ดีเลยแม้แต่นิดเดียว นึกออกใช่ไหม เพราะว่ามันอยู่แถวท้ายๆมันลักษณะของการคิดแล้วก็ลงมือทำอย่าง เขาชอบทำงานกับคนน่ะ43อ่ะแล้วยิ่งอะไรที่มันได้ทำร่วมกันเยอะๆหลายๆคนเขายิ่งชอบ เขายิ่งแบบเอ้ยมามี่มาทำด้วยกันมาสนุกสนานเหมือนลงแขกอ่ะ ทำงานอะไรก็เหมือนลงแขกอ่ะมาด้วยกันดีกว่ามาทำด้วยกันมานั่งทำนู่นคือกลายเป็นคนที่โดดเด่นเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วให้ผมสังเกตเวลาที่เราไปเจอเลขพวกนี้ในพวกร้านอาหารสังเกตนะครับร้านอาหารที่เขาทำอร่อยเนี่ย มันไม่ใช่แค่43เนี่ยไปเด่นเรื่องของการลงมือทำนะ ถ้าพูดถึงเรื่องการสื่อสารในร้านอะไรพวกเนี้ย คือถ้าเขาทำด้วยกันกับคนหลายๆคนนะเขาจะรู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้าง ต้องทำยังไงต้องเตรียมยังไงใครต้องเป็นคนเสิร์ฟใช้อะไรเงี้ย ผมว่ามันต้องชัดเจนไง มันชัดเจนในสิ่งที่กำลังทำอยู่ อ่ะออเดอร์มายังไงทำอะไรบ้างฝั่งนี้เตรียมนะฝั่งนั้นเตรียมนะนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยเบอร์ที่อยู่ไปในร้านหรือว่าเป็นเบอร์ร้านเนี่ย ถ้ามีลักษณะของเลข43เป็นพวกร้านอาหารสังเกตดูว่าเขามักจะทำอะไรได้ลงตัวในงานที่เขาทำเป็นประจำทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นงานที่เป็นกลุ่มคน เลขนี้มันตอบโจทย์ตรงนี้นะครับอันนี้คงน่าจะหายสงสัยเนาะ ว่าทำไม43เนี่ยมันถึงเกี่ยวกับร้านอาหารคือผมมองว่านอกจากจะเป็น43เนี่ยบางคนก็จะมองที่เอ้ยอะไรนะเรื่องของการกินอะไรที่มันกระแทกปากอะไรเงี้ยจริงๆผม อันนั้นมันก็เป็นมุมที่ตีความอีกแบบหนึ่งแต่สำหรับผมผมมองว่าไอ้43เนี่ยถ้าเป็นเบอร์ร้านอาหารหมายถึงว่า เขาเป็นคนที่ทำงานกับคนทำงานเป็นสัมพันธ์กันอ่ะ43อ่ะ436เนี่ยนะไม่ธรรมดา436ทำงานสัมพันธ์กันเป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มงานที่เกี่ยวกับการที่ต้องทำเคลื่อนที่ตลอดเวลาร้านอาหารก็ต้องเคลื่อนที่ใช่ไหมรับออเดอร์มากับไปต่อเสร็จ พ่อครัวก็ทำพ่อครัวก็ส่งต่อให้บอยก็ไปเสิร์ฟอะไรเงี้ย ก็อย่างนี้แหละมันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ในนั้น เป็นการสร้างความเขาเรียกว่างานมันสร้าง connection ตลอดเวลา <coughs> มันก็เลยออกมาในรูปแบบแบบนี้ผมถึงตั้งชื่อมันว่า <coughs> ท่วงท่าอันสัมพันธ์นะนึกออกใช่ไหม นี่แหละ มุมอีกมุมหนึ่งของเลขกลุ่มนี้นะครับคือไม่ใช่ว่าผมตั้งใจจะให้จริงๆก็ตั้งใจแหละตั้งใจจะให้มันดูต่างจะได้มองเห็นอีกมุมหนึ่งของเลขกลุ่มนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้ในลักษณะของท้ายๆนะ คิดอะไรออกมาจินตนาการแบบไหนทำอะไรสบายๆแล้วก็ทำ ด้วยกันแล้วอีกอย่างเนี่ย พอมันเป็น6 3แล้วก็ไป4ต่อข้างหน้าเนี่ย ผมมองว่าเวลาที่เขาทำอะไรมันมักจะทำได้เรื่อยๆ ทำได้ไม่หยุดมันก็ถามว่ามันก็เป็นสะท้อนเรื่องของความขยันได้ไหม คือผมไม่อยากบอกว่าเลขทำให้ขยันนะแต่แนวทางมันคือมันทำตลอดเวลาไง ถ้าคนดีๆนะถ้าคนดีๆถามว่าขยันไหมขยันครับถ้ามีความตั้งใจใส่ใจตัวเองนะขยันแต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยมีเลขนี้เดี๋ยวเขาจะไปขยันข้างหน้าเองนะมีเลขผมว่ายังไงขี้เกียจแล้วผมไม่อยากให้มองว่าเลขนี้มันทำให้ขยันแต่แค่รู้สึกว่าเลขกลุ่มนี้มันสะท้อนแนวทางก็ถ้าลงมือทำอ่ะมันจะออกมาได้ดี อาจจะมี การที่มันจะต้องแบบ เหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยคือถ้าคุณเป็นคนที่คิดว่าไม่อยากลงมือทำอะไรหรือว่าชอบเป็นแนวคิดอย่างเดียวไม่ค่อยอยากลงมือทำเลขนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ ชอบคิดชอบแก้ปัญหานู่นนี่ อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าเป็นงานที่ต้อง เจอ เขาเรียกว่าเจอตัวงานจริงๆอ่ะแล้วต้องลงมือแก้ปัญหาลงมือทำอะไรต่างๆต่อแบบเฉพาะหน้าเนี่ย ผมว่าเลขกลุ่มเนี้ยตอบโจทย์เหมือนกันนะมีความคล่องตัวค่อนข้างสูงแล้วก็อะไรก็ได้มาเหอะ ขอให้ได้ทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยจะเป็นคนประมาณนี้นะครับผมก็ ถามว่าโอเคไหมสำหรับผมผมก็ชอบนะ มันดูสนุกดีมันดูแบบได้ทำอะไรเยอะดีมันดูทำได้เรื่อยๆนะครับมันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าได้ทำอ่ะแล้วจะสนุกนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะอ่ะต่อไป ถ้าอยู่ด้านหน้า ก็อันนี้บุคลิก ง่ายๆเลย ผมว่าเขาดูเขาชอบ เขาเป็นคนที่มีเลข4ถึง2ตัวแน่นอนยิ้มง่ายแหละยิ้มง่ายสนุกสนานมีเลข3อยู่แถวหน้าๆด้วยเข้าถึงคนเก่งแล้วมี6ด้วยแสดงว่าแต่งตัวก็ค่อนข้างจะดูเท่ดูสวยดูหล่อ สนุกครับเจอคนนี้เห็นหน้าปุ๊บมันเอ้ยว่าไงอะไรเงี้ยมาทันทีอ่ะ <laughs> แล้วยิ้มเก่งด้วยสนุกเจอคนเนี้ยสนุกครับแต่ไม่ได้สนุกแบบรุนแรงอะไรมากมายนะครับก็คือสนุกแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนนะเป็นคนที่เพื่อนอยากอยู่ใกล้ๆรู้สึกว่าไอคนนี้มันสนุกคุยสนุกคุยเก่ง เวลาพูดอะไรออกมาแล้วดูน่าสนใจ แต่ส่วนใหญ่เราคนก็แบบ มี4 3ต้องปากหมาแน่เลยอย่างที่ผมบอกครับมันอาจจะพูดแค่พูดตรงนะพูดตรงพูดอะไรที่มันดูเอ้ย แต่โชคดีว่ามันมี6 4ไงไอ้บางทีพูดตรงเขาอาจจะแบบมีติดตลกบ้างให้เรารู้สึกแบบ สนุกสนานเฮฮาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมก็ชอบนะ ถ้ามองในมุมของเพื่อนใครที่ทำให้เฮฮาสนุกสนานปาร์ตี้แบบเนี้ยเลขนี้ดี ตรงแนวนะบอกว่าดีเดี๋ยวหาว่าคุยบอกมันดีไงใช้แล้วไม่ดี คือเลขอ่ะมันไม่ได้บอกคนนั้นเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเลขมันบอกแนวทางประมาณนี้ถ้าคุณชอบแนวแบบนี้ เลขนี้ตอบโจทย์ ต่อไปเรื่องความรักเป็นคนตรงไปตรงมาครับแล้วมีความโรแมนติกในนั้นด้วย บอกใครก็ชอบคือบางแต่ผมว่าอาการแบบนี้ มันจะเป็นลักษณะอาจจะบอกว่าเจ้าชู้ก็ได้นะถ้าเป็นคนไม่ดีอาจจะมองว่าเจ้าชู้ก็ได้พูดเก่งใช่ไหมแต่งตัวดีใช่ไหม ชอบเข้าถึงคนได้เร็วอ่ะ บางคนก็จะ เหมือนกับแบบอาการที่แบบเวลาที่เราไปถามเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ชอบจีบสาวใช่ไหมเรื่องอันนี้มุมของความรักแล้วนะครับเมื่อกี้พูดถึง4ตัวหน้าไปแล้ว มุมของความรักเนี่ยก็เหมือนกับแบบเราไปถามเพื่อนเนาะเฮ้ยจะต้องทำยังไงเวลาจะจีบหญิงหรือว่าจะ แบบไปเจอผู้ชายอะไรต้องทำยังไง ไอ้คนคนนี้มันจะบอกว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันรู้ว่าจะเข้าคนยังไง นึกออกไหม ก็อาจจะดูแบบนั้นแต่ถ้าเป็นคนดีๆมันก็เหมือนกับถ้าเป็นคนดีนะก็เหมือนกับสนุกสนานร่าเริงเปิดเผยไงมีความจริงใจแล้วก็เป็นคนที่สร้างความโรแมนติกอยู่ได้ตลอดเวลาเป็นคนสนุกอ่ะอยู่ด้วยแล้วสนุกสนานนะครับเหมือนไม่ได้มีอะไรได้ทำได้กิจกรรมตลอดอาจจะไปเที่ยว adventure อะไรพวกนี้ ผมถือว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักนะถ้าคุณชอบสไตล์นี้ สนุกสนุกไปด้วยกันไปทุกที่สไตล์แบบ adventure นะครับก็โอเค ถือว่าตรงแนวนะครับแต่อย่างที่บอกนะต้องเป็นคนดีนะถ้าเป็นคนไม่ดีก็อาจจะมีแบบ พูดด่าอะไรพวกนี้แน่นอนมันมีอยู่แล้วล่ะ4-3หรือก็ทำอะไรรุนแรงนี้ก็มีบ้างนะครับก็มีบ้างอันนี้ในคนไม่ดีนะ ความรักก็ประมาณนี้ถ้าชอบนะแต่ตัวผมถ้าไปทางดีผมชอบนะ ชอบคนสนุกนะครับ สุดท้ายเรื่องหาเงินผมว่าเขาหาเก่งครับขยันขนาดนี้ขนาดตัวด้านงานก็ยังแบบ ทำได้เรื่อยๆเลย เรื่องหาเงินผมเต็ม10ผมให้สัก10แล้วกันเต็มให้เต็มเรื่องหานะให้เต็มเลยหาเก่งครับหาได้ตลอดอ่ะ มีทั้งอะไรล่ะ46ใช่ไหม36ใช่ไหม43พวกนี้หาเงินเก่งอยู่แล้วนะครับ หาได้เรื่อยๆมีช่องทางในการหาเงินที่หลากหลายคือหาทั้งที่ไม่เคยสมมุติว่าจะให้หาแบบไปทำงานอะไรสักอย่างไม่เคยทำแต่รู้ว่าทำแล้วมันได้เงินเขาทำได้เลยนะ คือเขาไปศึกษาเอาข้างหน้า ถือว่าเก่งงานด้วยแล้วก็หาเงินได้เก่งด้วยนะครับเรื่องหาให้เต็ม10เลย แต่เรื่องการใช้จ่ายเนี่ยต้องระวัง เพราะเป็นคนก็สนุกกับการใช้เหมือนกันนะ <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกบุคลิกแบบเฮฮาปาร์ตี้อ่ะมันก็อาจจะมีการจ่ายออกมั่งซึ่งไม่มีเลขการจัดการอยู่ในกลุ่มนี้เลยนะมีแต่แบบ ถ้าหาได้แล้วถ้าได้ใช้เนี่ยโหคงมันอะไรประมาณนี้ก็จะมีอยู่ตรงนั้นด้วยก็คือทั้ง43 36 46ก็ไม่ได้เป็นเลขที่เก็บเงินเก่งนะครับเพราะฉะนั้นพอมารวมกันเอาด้านบวกด้านลบมารวมกันผมให้สักประมาณ 6.5 แล้วกันเต็ม10เพราะเรื่องใช้จ่ายต้องระวังหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแบบ50-50 ก็คือ หาได้เก่งอ่ะ อาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ <laughs> นะครับอาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่แต่ก็คือหาเก่งอ่ะเอาหาไปก่อน นะครับแค่สัก 6.5 เต็ม10นะสำหรับเรื่องของการเงินนะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะครับเลขบอกแนวทางคนกำหนดดีร้ายคือเจ้าชะตาคิดพูดทำดีนะครับแล้วก็เตือนตัวเอง ตั้งสติให้อยู่กับตัวเองให้ได้ แล้วเลขจะพาคุณไปทางที่ดีเองครับก็วันนี้น่าจะครบถ้วนนะครับรอบด้านสำหรับกลุ่มนี้ที่ขอกันเข้ามานะครับ4 4364 นะครับ เลข 43 ไม่ได้หมายถึงปากหมาอย่างเดียวนะครับผม <laughs> โอเคนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับชั้นเรียนเลขพยากรณ์พรุ่งนี้เป็นวันหยุดสำหรับชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับก็จะเจอกันตอน 10 โมงเช้า 10 โมง 10 โมงเศษๆแล้วแต่ถ้าผมว่างก็จะส่วนใหญ่ผมจะตรงเวลาแล้วแหละ 10 โมงก็คือ 10 โมงนะครับแล้วเจอกัน 10 โมงเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับส่วนถ้าทาง Channel YouTube เจอกันทุก 7 โมงเช้านะครับผมพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวก็ติดตามกันได้เจอครูเอกได้ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกทำคลิปรีวิวต่อมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับแบ่งปันความรู้กัน แล้วพบกันนะครับวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ